อ้าวพี่น้อง ลูกค้อแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็บักนาวครับมันจะส้มไปใส่แค่นั้นยังไม่พอพี่น้อง ปูไต่ครับ โอ้ โอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ลูกค้อ ตามด้วยมะนาวเป็นลูกครับอืม อืม Hello everyone everywhere สวัสดีครับลุงวันครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว พี่น้อง <laughs> พี่น้องวันนี้ มีแนวส้มแขวมาฝากพี่ต้นน้องอีกแล้วอู้ really so it <laughs> เปรี้ยวครับเปรี้ยว ลูกค้อครับลูกค้อพี่น้องนี่ อู้ เนี่ย นี่ครับพี่น้องลูกค้อเพิ่งออกครับช่วงนี้ ลูกค้อนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเป็นผลไม้ประจำภาคนะครับว่าประจำภาคประจำฤดูอ่า นี่ลูกค้อครับอุ้ย นี่ลูกหวานแก่ไหมเราครับ เอา <laughs> เอามาฝากพี่ต้อนน้อง เท่านั้นยังไม่พอครับพี่น้อง เท่านั้นยังไม่พอครับนี่บักนาวเป็นลูกเลยครับเบ้ยนี่ลงมาเลย สายเปรี้ยวครับมื้อนี้เอาใจสายเปรี้ยว บักนาวเป็นลูก เท่านั้นยังไม่พอครับพี่น้อง นี่ บักม่วงหาวมะนาวโห่โอ้ยังอีกลูกอ้วนมัน เนี่ยวางลงใส่เลยโอ้มาเนี่ย หาห้องน้ำไม่รอดเลย มาพี่น้องมา โอ้ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอาพี่น้องมาเลย โอ้ราดน้ำจิ้มไปเลยครับมาเนี่ย โอ้ยนี่ น้ำจิ้มปลาร้านัวๆครับ ปลาร้าพริกป่นข้าวคั่วครับหอมๆโอ้ยมามามา สายสมแขวมามาพี่น้องมาเลย เอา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 พี่น้องลูกค้อแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็บักนาวครับมันจะส้มไปใส่แค่นั้นยังไม่พอพี่น้อง <laughs> จัดให้เลย ปูไต่ครับโอ้ยนี่ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เอาเอาเอาออกมาแล้วพี่น้อง จะ โอ้ยเอาเอาอ๋อ พี่น้อง จะกินเปรี้ยวขนาดไหนครับขนาดปูยังไม่อยู่ครับโอ้ เอาพี่น้องมาโอ้ ไตหนีออกมาเลยพี่น้อง มามาแซ่บๆกัน อืม อ่ะ ลุงหวานลืมบอก การกินลูกค้อเนี่ยแล้วแต่เทคนิคนะครับเนาะ สมัยลุงหวานเป็นเด็กหน่อยคือกินแล้วลืด ลืดเม็ดเลย นี่ครับ อืม นี่ครับลืดลงไปเลย โอ้ปู อืมโอ้โอ้โอ้ <laughs> มื้อนี้เอาใจสายเปรี้ยวครับ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ อืม สุดเท่านั้น อืม ปูเหลืองส่งไปกินพี่น้อง ใต้นี้เมื่อแล้ว <laughs> เอา ถือว่ามาเป็นสีสันครับเนาะไม่ต้องเฮ็ดมันหรอก ลูกค้อนี่ก็สุดยอดแล้ว อืม อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ ลูกค้อ ตามด้วยมะนาวเป็นลูกครับ อืม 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 เฮ้ย จวดจัด โอ้ พูดถึงไอ้ ที่ลงอ้วนออกมาเนี่ยมีแต่วิตามินซีทั้งนั้นนะพี่น้อง อ่ะก็ถือว่ามีประโยชน์ทางโภชนาการอยู่นะครับ วิตามินซีล้วนๆผู้ใดขาดวิตามินซี อืม มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปสดๆจากต้นเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสด สดกินทั้งแซ่บพี่น้อง เนี่ย น้ำจิ้มช่ำๆเลย อืม นี่ลูกค้อครับ ช่วงนี้กำลังออกพี่น้อง ช่วงหน้าฝนกำลังลงไห้ลงหน้านี่ครับ ออกเหลืองๆ กำลังมีนวลนะครับ เป็นผลไม้อีสาน ผลไม้ประจำ ฤดูกาลครับสิมีกินในช่วงสิมีกินเฉพาะช่วงนี้ครับ ผลไม้ประจำภาคบ่ ลุงอ้วนกับบ่แน่ใจเนาะก็คือลุงอ้วนเกิดมาก็เห็นแล้วอ่ะ ลงไป โอ้ตัวนี้ เป็นจมน้ำจิ้มแล้ว <laughs> โอ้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 เอาออกกัน <laughs> อ่ะ มาพี่น้องไหม สรุปแล้วปูไต่นี้มัดไม่ได้กิน อืม เลือดเลือดเลยนะครับ ลูกกำลังพอดีกิน อืม อ่า อันนี้ลุงอ้วนบนแนะนำนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยหรือผู้ใดยังไม่เคยกินนะครับหมายถึงลูกค้อ อย่าไปกลืนเด็ดขาดนะครับอันตราย อ่ะอันนี้คือลุงอ้วนเคยกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย เลือดเลือดได้ครับ อืม นะครับ ห้าหกเมตร อืม ประมาณห้าเมตรนะครับ อ่า โอ้โห โอ้ <laughs> รู้อันนั้น เอามาเป็นสีสันซื้อแล้วครับ กระปูหน้านี่ ไม่ได้เอามากินหรอก เดี๋ยวไปปล่อยแล้วครับมันไต่ลงมานี่ก็ปล่อยแล้ว อืม อ่ะจวดจ้า อ่ะ เหนื่อยบักนาว มะนาวเป็นลูกๆครับ นี่ ทุเรศนาปลา อืม โอ้ สมคนละแบบครับพี่น้อง นาวนี่คือสมปี๊ด <laughs> แล้วลูกค้อเขายังมีความหวานอยู่ นะครับมีความหวานอยู่ในตัวอยู่ตากับหวานหลายครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น อืม เม็ดกำลังพอดีกลืนนะครับ ส่วน มะม่วงหาว เนื้อเพิ่นนี่ออก กรอบๆช่ำๆฉ่ำเปรี้ยวนะครับ นี่รสชาติจะฉ่ำเปรี้ยว ตาเปรี้ยวจี๊ดด้วยกันครับ อืม อืม โอ้ไหวเพื่อน